ฮัลโหล สวัสดี แถวบ้านเพกต้า ขับรถไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จะเจอลิง ศรีราชาจะมีภูเขา แถวนี้เป็นภูเขาที่มีน้องลิงอาศัยอยู่เยอะแยะมากมาย ตรงนั้นน่ะเป็นที่คนพลุกพล่าน เช้าๆคนมักจะไปวิ่งกัน เขาฉลาก กล้วยที่สุกงอมเต็มที่ เราไม่สามารถที่จะกินได้ทันใจ เพราะกล้วยมีเยอะมากมายตอนนี้นะ เอามาจากปราจีนบุรี พี่แรกก็เลยไปหาน้องลิงที่เขาฉลาด สังเกตน้องลิงนะ ปอกกล้วยกิน น่าจะคุ้นคนน่ะ พี่คิดว่าคนแถวนั้นน่ะก็ชินน้องลิง บนเขาอะคนขึ้นไปวิ่ง น้องลิงก็ลงมา เพื่อรออาหารจากคนที่แวะเวียนมา ก็เลยจำไง พอจำเสร็จได้อาหาร ก็นั่งเฉยๆ ไม่ได้กลัวกล้อง ไม่ได้กลัวคน ความน่ารักของน้องลิงอ่ะ ดูน้องลิงกินกล้วย ปอกกล้วยกิน มองมองอาจจะระแวงนิดๆนะ แต่ดูแล้วเขาไม่กลัวคนนะ ความน่ารักของน้องลิงกับ การรอคอยอาหาร แต่หวังว่าเขาจะมีอาหารได้กินตลอดอะนะ คนไปมาก็คุ้นชิน ใครผ่านมาแถวเขาฉลาด สามารถที่จะแบ่งปันให้น้องลิงได้ น่ารักเชียว ไปละ บ๊ายบาย